เงินเริ่มดีหนี้สินเบาบางรายรับเข้าแบบเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับมีด้วยกันทั้งหมดอยู่5ราศีครับราศีแรกเลยคือราศีมิถุนนะครับในช่วงนี้นะแม่มีดาวอาทิตย์กับศุกร์ร่วมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะเพราะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินครับแต่ตอนนี้หนี้สินเริ่มเบาบางขึ้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับต่อมาราศีกันครับต้องบอกว่ามีเกณฑ์มีโชคลาภด้วยและที่สำคัญครับดาวผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาส่งเสริมและที่สำคัญครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือดาวเกตทับในดวงชะตาดวงชะตาจึงดีครับเนื่องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างครับ ราศีที่3ได้แก่ราศีพิจิกครับราศีพิจิกนั้นจะมีดาวพฤหัสบดีครับโคจรอยู่ในเรือนพันธุซึ่งเป็น4กรกฎาเป็นเกณฑ์ปฐมเกณฑ์จรนะฮะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับมีเกณฑ์ที่จะโชคดีนะครับในเรื่องของหนี้สินและก็เงินทองที่จะเข้ามามากขึ้นครับราศีที่3ครับคือราศีธนูครับราศีธนูนั้นมีดาวเสาร์นะครับโคจรเป็นเกษตรที่เรือนการเงินเพราะฉะนั้นครับต้องบอกว่าราศีธนูนั้นจะมีรายได้เข้ามานะครับเป็นกอบเป็นกำในระดับหนึ่งทีเดียวต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะเยอะด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคุณใช้เงินเก่งด้วยครับราศีสุดท้ายคือราศีกุมครับราศีกุมนั้นดาวพฤหัสบดีนะฮะเข้าทับดวงชะตาเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเป็นราศีที่โชคดีนะครับแล้วก็เรื่องการเงินก็ดีหนี้สินก็เบาบางมีรายได้เข้ามาอย่างชัดเจนในช่วงนี้ครับ